เมื่อวานนะครับมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นก็มี FC ก็เข้ามาถามเหตุการณ์นั้นก็คือว่าในช่วงเช้าเลยนะครับช่วงเช้าเลย8โมงเช้าเนี่ยก็คือเหตุการณ์ของวันที่29นะครับช่วงเช้าวันที่29เนี่ยก็มีเหตุการณ์ว่านะครับลุงป้อมนะครับได้ทำการนะครับประกาศลาออกโดยส่งหนังสือว่าลาออกจากพรรคนะครับพลังประชารัฐ โอ้โหบอกว่าเลยนักข่าวก็ลงข่าวก็ปุ๊บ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 นะครับว่าลุงป้อมลาออกจากพรรคพลังประชารัฐผ่านไปไม่ถึง3ชั่วโมงนะครับก็บอกว่าลุงป้อมกลับมานะครับเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเลยก็เลยหลายคนก็มี FC เนี่ยหลายๆคนก็สงสัยก็สอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะการที่ลุงป้อมเนี่ยลาออกแล้วก็มาเป็นหัวหน้าอีกเนี่ยนะครับ มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่ามันมีอะไรหรือเปล่าหรือมันมีจุดประสงค์อะไรหรือเปล่าก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อมีคนถามมาผมก็จะวิเคราะห์ให้ในมุมมองของผมนะครับย้ำนะครับเป็นการวิเคราะห์ในมุมมองของผมผมไม่ได้วิเคราะห์ให้ทุกคนเชื่อย้ำนะครับว่าผมไม่ได้วิเคราะห์ให้ทุกคนเชื่อแต่ผมวิเคราะห์ให้ทุกคนฉุกคิดกันเอาเองนะครับและในการที่ผมวิเคราะห์ผมไม่ได้นะครับยืนยันว่ามันใช่ความจริงหรือไม่ใช่แต่เป็นการวิเคราะห์ในมุมมองของผมเท่านั้นเองย้ำเอาไว้นะครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้นะครับถ้าจากที่ผมดูทั้งหมดเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะจู่ๆนะครับลุงป้อมประกาศที่จะประกาศตอนนั้นนะครับออกมาบอกว่ามีข่าวออกมาก่อนหน้านั้นเองว่าลุงป้อมเนี่ยจะไม่เล่นการเมืองแล้วจะไม่เล่นก็ออกมาตอกย้ำว่าตัวเองยังเล่นการเมืองอยู่นะตัวเองยังไม่ได้ไปไหนนะยังไม่ได้ลาออกแล้วจู่ๆมาเมื่อวานนี้วันที่29มาถึงปุ๊บว่าเช้ามาประกาศลาออกนะครับแต่พอตกนะครับไม่เกิน3ชั่วโมงก็ประกาศนะครับว่าลุงป้อมยังเป็น นะครับหัวหน้าพรรคเหมือนเดิมนะครับก็คือลาออกจากหัวหน้าพรรคแต่ก็มาเป็นหัวหน้าพรรคเหมือนเดิมเนี่ยจุดประสงค์มันคืออะไรคือจริงๆอย่างนี้ครับก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับผมผมมองว่าอย่างนี้ครับผมมองว่าการเป็นการจัดทัพของพรรคพลังประชารัฐเองนะครับเป็นการจัดทัพของพรรคพลังประชารัฐเนื่องจากอะไรครับว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าลุงป้อมยังไม่ลาออกจากหัวหน้าพรรค กรรมการบริหารพรรคทุกคนก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับการจะไปขอให้คนนี้ออกคนนี้ไม่ออกลดปลดคนนี้ออกปลดคนนั้นออกซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็ยากก็อย่างที่บอกนะครับว่าเขาเป็นกรรมการบริหารพรรคอยู่นะครับเขาเป็นอะไรอยู่ในตำแหน่งในการบริหารพรรคเนี่ยกรรมการบริหารพรรคทั้งหมด จะบอกให้ออกนะครับหรือจะบอกให้เขาลาออกเองหรือจะบีบให้ลาออกเองอะไรเงี้ยมันก็เขาเรียกว่าอีหลักอีเหลื่อนะครับที่จะพูดนะครับก็ใช้วิธีก็เหมือนกับว่าอย่างเงี้ยเราจะไปไล่ใครสักคนหนึ่งให้ออกจากบ้านเราเราจะไล่ใครสักคนหนึ่งให้ออกไปเนี่ยนะครับเราจะไปไล่เองโดยตรงไม่ได้เราก็ต้องใช้ทางอ้อมวิธีอ้อมให้คนอื่นพูดบ้างให้คนอื่นบอกบ้างให้ใช้บีบบังคับบ้างใช้กลแต่ในกลไกของนะครับในกลไกของพรรคการเมืองมันใช้วิธีง่ายๆเลยครับก็คือหัวหน้าพรรคลาออกพอหัวหน้าพรรคลาออกทุกอย่างก็ต้องสิ้นสุดด้วยกรรมการบริหารพรรคทุกส่วนก็สิ้นสุดไปด้วยเท่ากับว่าวันนี้ตอนช่วงเช้าที่บิ๊กป้อมลาออก ลาออกใช้กลไกนี้กลไกของพรรคการเมืองก็คือบิ๊กป้อมลาออกพอลาออกปุ๊บกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดก็หมดสิ้นสภาพไปด้วยเพราะหัวหน้าพรรคลาออกหลังจากนั้นก็ทำการทำอะไรครับเลือกนะครับกรรมการบริหารพรรคกันใหม่ เลือกกรรมการบริหารพรรคกันใหม่ก็เสนอลุงป้อมหรือบิ๊กป้อมเนี่ยคนเดียว เพื่อเป็นหัวหน้าพรรค พอเสนอเข้ามาปุ๊บเท่ากับว่ากรรมการบริหารพรรคชุดเก่านะครับสิ้นสุดไปแล้วเพราะลุงป้อมลาออกไปแล้วแต่นี้เราเลือกนะครับหัวหน้าพรรคใหม่ เมื่อเราเลือกหัวหน้าพรรคการเมืองใหม่ปุ๊บนะไอ้หัวหน้าพรรคการเมืองใหม่ปุ๊บเราเลือกหัวหน้าพรรคการเมืองใหม่ปุ๊บก็ต้องเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ด้วย นะเป็นไงครับนี่คือเกมในการวางในการจัดทัพของพรรคพลังประชารัฐเองว่าจะต้องจัดทัพยังไงนะครับและก็ต้องการให้กรรมการบริหารพรรคแต่ละคนออกไปโดยสิ้นสภาพโดยให้บิ๊กป้อม ลาออกเพื่อให้กรรมการบริหารพรรคทั้งหมดนะครับสิ้นสภาพไปด้วยแล้วก็คัดเลือกนะครับ หัวหน้าพรรคคนใหม่ก็เสนอชื่อลุงป้อมคนเดียวแหละครับไม่มีใครแข่งสรุปพอเสนอชื่อลุงป้อมคนเดียวก็โหวตให้ลุงป้อมเป็นหัวหน้าพรรคหลังจากนั้นก็ตั้งใหม่นะครับตั้งใหม่นะครับตั้งคณะกรรมการพรรคใหม่ซึ่งแน่นอนครับนะพอตั้งกรรมการพรรคใหม่ก็เป็นการจัดทัพที่ตัวเองต้องการซึ่งแน่นอนครับว่าเอ๊ะตรงนี้บางคนบอกเอ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าหรือว่าผมแค่วิเคราะห์ไปเองผมนึกไปเองผมจินตนาการไปเองคิดร้ายกับไอ้นี่หรือเปล่าพรรคประชาลองดูนะครับว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมผมคิดแบบนี้หนึ่งวันนี้คนที่เข้ามานะครับคนที่เข้ามาเนี่ยนะครับเข้ามาเป็น เลขาธิการพรรคก็เป็นคุณธรรมนัส และที่สำคัญลองดูตรงนี้ดีๆครับข้อมูลตรงนี้ที่ข่าวออกมาว่าบิ๊กป้อมนะครับเซ็นตั้งน้องชาย บิ๊กป้อมเซ็นตั้งน้องชายเนี่ยพัชรวาทนะครับนั่งประธานที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐนะบิ๊กป้อมหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐดันน้องชายนะครับพัชรวาทนั่งประธานที่ปรึกษาพรรคด้านไพบูลย์แถลงพรรคพลังประชารัฐแต่งตั้งนะครับกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะครับ21 คนเห็นป่ะฮะชุดเก่าไปแล้วเราตั้งใหม่ทันทีนะครับ21 คนเมื่อเวลานะครับ 11:45 น.วันที่29 กรกฎาคมที่พรรคพลังประชารัฐนายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแถลงภายหลังนะครับการประชุมใหม่สามัญประจำปีครั้งที่ 3/2566 ว่าที่ประชุมมีมติเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ 21 คนประกอบไปด้วยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนะครับนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าพรรค นายไพบูลย์กล่าวต่อว่ารองหัวหน้าพรรค5คนได้แก่นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยนะครับคลังนายวิรัตรัตนเศรษฐ์นะครับนายชัยวุฒินะครับคณานะครับธนา คมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับดิจิทัลเพื่อเกษตรและสังคม นายไพบูลย์นิติตะวัน และนางสาวตรีนุชเทียนทองนะครับรัฐมนตรีว่าการศึกษาธิการร้อยเอกธรรมนัสพงษ์เผ่าเนี่ยสสพะเยาเป็นเลขาธิการพรรคขณะที่นางณฤมลพินโยนะครับสินวัฒน์นะครับเป็นเหรัญญิกพรรคและพลเอกนะครับ กิจโยธินสิริวัฒน์วงศ์เป็นนายทะเบียนพรรคเหมือนเดิม นายไพบูลย์ยังกล่าวต่ออีกว่าส่วนกรรมการบริหารพรรคนะครับได้แก่นายสัมพันธ์นะครับมูโยโซสสนราธิวาสนายยงยุทธสุวรรณบุตรนะครับนายอัฐกรสิริรัตยากรสสฉะเชิงเทรานะครับนายสกลทีนะครับพัทธิยกุลนายบุญสิงห์วรินทรักษ์นะครับนายอภิชัยเตชะวนนายอัครวัฒน์อัศวเหมนางบุญยิ่งนิติกาญจนาสสราชบุรีนายไผ่ลิกสสกำแพงเพชรนายสุธรรมจิตงามสส นครศรีธรรมราชนายกระแสตระกูลพรพงศ์สสหนองคายและนางสาวกาญจนาจังหวะนะครับสสชัยภูมิ นายไพบูลย์กล่าวต่อว่าพร้อมกันนั้นนะครับหัวหน้าพรรคได้ลงนามนะครับคำสั่งพรรคพลังประชารัฐที่ 113/2566 แต่งตั้งพลตำรวจเอกนะครับพลตำรวจเอกวัชรวาทวงษ์สุวรรณเป็นที่ปรึกษาเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคโดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนอกจากนี้ยังมีคำสั่งที่ 114/2566 แต่งตั้งนายวราเทพรัตนกรผู้อำนวยการสำนักงานของพรรคผู้สื่อข่าวถามว่าการแต่งตั้งประธานที่ปรึกษาพรรคจะมีผลต่อการเข้าร่วมพรรคหรือไม่นายไพบูลย์กล่าวว่าขออนุญาตไม่ตอบแต่คิดว่าการเลือกกรรมการบริหารพรรคครั้งนี้เพื่อแสดงให้เห็นว่าพรรคพลังประชารัฐได้ดำเนินการไปตามแนวทางของพรรคได้อย่างเข้มแข็งและมั่นคงพร้อมทั้งยังสยบข่าวลือที่ว่าพลเอกประวิตรจะไม่ดูแลพรรคซึ่งยืนยันว่าท่านจะดูแลต่อดังนั้นขอสยบข่าวลือให้จบสิ้นในวันนี้เพราะท่านจะดูแลในฐานะหัวหน้าพรรคไปตลอด ผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานว่าสำหรับการประชุมพรรคนะครับการประชุมใหญ่พรรคครั้งนี้ทั้งพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคและร้อยเอกธรรมนัสที่ได้รับเลือกเป็นเลขาธิการพรรคต่างไม่ได้เข้าร่วมการประชุมขณะที่ภายหลังเลือกกรรมการบริหารพรรคเสร็จแกนนำพรรคหลายคนได้เดินทางออกจากพรรคไปยังมูลนิธิป่ารอยต่อซึ่งทั้งพลเอกประวิตรและร้อยเอกธรรมนัสต่างอยู่ที่นั่นนะครับขณะที่วันเดียวกันในเวลา 14 นาฬิกานะครับพลเอกประวิตรได้เรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคและสสของพรรคที่มูลนิธิป่ารอยต่อทันทีเห็นหรือเปล่าครับว่า นี่แหละครับที่ผมบอกว่าการลาออกของพลเอกประวิตรในช่วงเช้าเป็นแค่การจัดทัพของพรรคพลังประชารัฐแต่แน่นอนครับว่าการจัดทัพครั้งนี้มันมีนัยยะอะไรทางการเมืองแน่นอนครับคงไม่ได้จัดทัพเล่นๆหรืออะไรแต่มีนัยยะทางการเมืองแน่นอนว่านะครับในการจัดทัพครั้งนี้เพื่ออะไรกันแน่ซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็อาจจะมีหลายอย่างเพราะวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าวันนี้นะครับพลเอกประวิตร จะไม่เป็นหัวหน้าพรรค จะออกจากหัวหน้าพรรคก็ต้องมีทายาทในการสืบทอดนั่นก็คือตอนนี้ที่เราเห็นได้ชัดก็น่าจะเป็นน้องชายของพลเอกประวิตรเองหรือเปล่านะครับที่ณวันนี้นะครับ พลตำรวจเอกวัชรวาทนะครับวงษ์สุวรรณเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคนะ นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมบอกว่าวันนี้นะครับเหมือนกับว่ามีการส่งสัญญาณอะไรทางการเมืองหรือเปล่าสำหรับพรรคนะครับพลังประชารัฐซึ่งแน่นอนครับเราก็คงต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปว่าเอ๊ะในการส่งสัญญาณครั้งนี้จะมีอะไรหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับตามที่เราทราบข่าวมาวันนี้ ตามที่เราทราบข่าวมาช่วงนี้นะครับก็มีการเรื่องของการที่คุณทักษิณจะกลับบ้านโดยคุณแพทองธารเนี่ยนะครับก็คือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยได้ออกมาโพสต์เองนะครับว่าคุณทักษิณจะกลับบ้านในวันที่10สิงหาคม ในวันที่10สิงหาคมและระบุด้วยนะครับว่าจะลงเครื่องที่สนามบินดอนเมืองเลยนะครับเป็นครั้งแรกที่มีการสรุปเลยว่าจะลงที่ไหนอะไรที่ไหนนะครับและก็นะครับหลังจากนั้นนะครับก็เรียกว่าผู้สื่อข่าวนะครับก็เรียกว่าทั้งทุกหน้าข่าวเลยครับก็ออกข่าวเรื่องของทักษิณจะกลับบ้านแล้วก็มีข่าวเรื่องของการดิวลับออกมานะครับซึ่งหน่วยงานต่างๆนะครับหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์เป็นตำรวจตม.หรือเป็นอะไรเนี่ยก็ขานรับกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ออกมาและก็ที่สำคัญนะครับก็มีเรื่องของการดิวลับการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยแบบไฮบริดอะไรเอ่ยออกมาเยอะแยะมากมายนะครับเยอะแยะมากมายออกมาว่าเอ๊ะมีการตกลงกันแล้วมีการเจรจากันแล้วมีการอะไรแล้วและคิดว่านะครับจะต้องมีการนะครับข้ามขั้วในการจัดตั้งรัฐบาลก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะต้องข้ามขั้วไปจับกับพรรคที่เป็นพรรคขั้วตรงข้ามโดยเฉพาะพรรคของสองลุงซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้ก็ต้องทำความชอบธรรมถ้าเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับย้ำนะครับว่าอันนี้เป็นการวิเคราะห์ในมุมมองของผมเองว่าถ้ามันเป็นการแบบนี้จริงๆมันก็จะต้องทำให้ว่าเอ๊ะวันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยได้มีการประกาศเอาไว้แล้วนะว่ามีเราไม่มีลุงนะครับมีเราไม่มีลุงซึ่งแน่นอนครับแล้วจะทำยังไงล่ะถึงจะสามารถจับกับสองพรรคนี้ได้ก็ต้องไม่มีลุงทั้งสองคนนะครับต้องไม่มีลุงทั้งสองคนเพราะถ้าไม่มีลุงทั้งสองคนก็จะบอกว่าก็นี่ไงก็ไม่มีลุงแล้วไงลุงออกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าพรรคพลังประชารัฐนะครับก็มีข้ออ้างต่ออีกแล้วครับว่าพรรคพลังประชารัฐก็เป็นสสที่ทำงานกันมาและหลายๆคนก็ไม่ได้ทำรัฐประหารแต่หลายๆคนเนี่ยก็มาจากพรรคนั้นมาจากพรรคนี้มาจากพรรคนี้ก็ไปรวมกันอยู่ตรงนั้นนะครับก็คงจะไม่ได้เป็นคนของรัฐประหาร นะครับก็จะอาจจะออกมาเป็นรูปนี้นะครับเพื่อให้ประชาชนรู้สึกคลายกังวลรู้สึกคลายความโกรธรู้สึกว่าจะผ่อนคลายลงในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะการที่วันนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยย้ายไปจับขั้วแน่นอนครับก็ต้องมีกระแสแรงมีกระแสต้านมีกระแสที่จะออกมาแน่นอนครับจะทำยังไงล่ะให้ลดกระแสได้มากที่สุดก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ย้ำนะครับว่าเป็นการวิเคราะห์ของผมว่าอาจจะใช้วิธีการแบบนี้ก็ได้เพื่อลดกระแสของการต่อต้านแล้วกันเนี่ยแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าวันนี้นะครับประชาชนเองนะครับประชาชนเองไม่ได้โฟกัสที่สองลุง ไม่ได้โฟกัสที่สองลุงนะครับแต่ประชาชนวันนี้โฟกัสที่การสืบทอดอำนาจของรัฐประหารและวันนี้ผมเชื่อว่าประชาชนหลายๆคนก็ไม่ได้โฟกัสเพียงแค่ว่าวันนี้ตัวบุคคลแต่โฟกัสทั้งพรรคเลยว่าวันนี้พรรคใดบ้างที่มีการสืบทอดและมีการแต่งตั้งโดยคณะรัฐประหารและสืบทอดมาจากคณะรัฐประหารและพรรคใดบ้างที่เคยหักหลังประชาชนเคยตบัดสัตย์กับประชาชนและเคยสนับสนุนให้หัวหน้าคณะรัฐประหารมาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่แหละครับคือสิ่งที่วันนี้นะครับต้องมองวันนี้นะครับเราจะต้องอย่างประชาชนทุกคนนะครับต้องเข้าใจและมองประเด็นนี้ให้ออกเพราะจริงๆแล้วนะครับอย่างที่บอกว่านะครับมีคำพูดที่ออกมาเลยนะครับจากสสด้วยซ้ำว่าการที่นะครับสสไปหาเสียงนะครับไปหาเสียงโดยใช้นโยบายออกไปไปพูดปราศัยในเวทีหาเสียงเนี่ยไปพูดปราศัยในเวทีหาเสียงเนี่ยพูดอะไรไม่จำเป็นจะต้องทำตามนั้นก็ได้เพราะการปราศัยหาเสียงเป็นการพูดเพื่อให้ประชาชนนะครับเลือกเพื่อให้ได้คะแนนจากประชาชนเท่านั้นไม่จำเป็นจะต้องทำตามคำพูดที่ไปปราศัยก็ได้โอ้โหมันคืออะไรครับมันคือว่าวันนี้ในการเลือกนะครับในการแข่งขัน ในการที่จะแข่งขันในการเลือกตั้งในการปราศัยหาเสียงนะครับปราศัยหาเสียงเนี่ยสสเหล่านี้พูดเพียงแค่เพื่อให้ประชาชนลงคะแนนให้ พูดชักจูงให้ประชาชนเชื่อนะครับว่าเขาจะทำตามนั้นเพื่อให้ประชาชนเทคะแนนให้ประชาชนเลือกแล้วหลังจากนั้นเขาไม่จำเป็นจะต้องฟังคำพูดถ้าเป็นแบบนี้จริงๆนะถ้าเป็นแบบนี้จริงๆและคำพูดแบบนี้คุณลองคิดว่าสสที่ใช้คำพูดแบบนี้สสเหล่านี้นะครับสมควรจะมาบริหารประเทศหรือเปล่าครับ สมควรจะมาบริหารประเทศหรือเปล่าครับประชาชนอยากจะให้สสแบบนี้มาบริหารประเทศหรือเปล่าครับสสที่พูดบอกว่าในการปราศัยหาเสียงเลือกตั้งในการปราศัยหาเสียงเลือกตั้งนั้นสสหรือคนปราศัยหาเสียงจะพูดอะไรก็ได้จะพูดยังไงก็ได้จะพูดแบบไหนก็ได้ขอให้นะครับทำให้ประชาชนนะครับมาลงคะแนนเสียงให้ได้ขอให้ประชาชนมาเลือกให้ได้เท่านั้นเองหลังจากนั้นเมื่อได้มาจัดตั้งเมื่อได้มาเป็นสสแล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปรักษาคำพูดที่ปราศัยเอาไว้ที่เมื่อตอนหาเสียงไม่จำเป็น นะครับจะทำอะไรก็ได้ขอเพียงแค่ นะครับให้เกิดผลประโยชน์กับประชาชนแน่มีการอ้างผลประโยชน์กับประชาชนนี่ครับคิดดูนะครับบอกว่าทำอะไรก็ได้ขอให้ประชาชนได้ประโยชน์ทำอะไรก็ได้ขอให้ประเทศชาติได้ประโยชน์ลองคิดดูเอานะครับแค่คำพูดของตัวเองตัวเองยังไม่รักษาคำพูดตอนปราศัยหาเสียงแล้ววันนี้จะมาทำประโยชน์ให้กับประชาชนจะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ผมขอถามกลับนะครับว่าพวกคุณน่ะเอาคำพูดแบบนี้เพื่อให้สวยหรูเพื่อให้ดูดีเนี่ยเพื่อจะให้ตัวเองมีผลประโยชน์หรือเปล่าเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองหรือเปล่า ก็ลองประชาชนทุกคนก็ลองคิดเอาละกันครับว่าสสที่มีคำพูดเหล่านี้ว่า ในการปราศัยหาเสียงนะครับในการปราศัยหาเสียงตอนเลือกตั้งนะครับตอนแข่งขันเลือกตั้งเนี่ยในการปราศัยหาเสียงเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องรักษาคำพูดพวกนั้นไม่จำเป็นจะต้องสนใจคำพูดพวกนั้นเพราะคำพูดพวกนั้นเป็นคำพูดที่นะครับพูดยังไงก็ได้พูดอะไรก็ได้เพื่อให้ประชาชนมาเลือกเพื่อให้ประชาชนลงคะแนนให้เพื่อให้ประชาชนสนับสนุนหลังจากได้เป็นสสแล้วไม่จำเป็นเท่ากับวันนี้ เขาหลอกประชาชนแบบเต็มๆเขาคิดว่าประชาชนโง่ว่างั้นเถอะเอาง่ายๆเขาจะพูดอะไรประชาชนก็เชื่อผลสุดท้ายก็เลือกเขาเขาก็สามารถมาเป็นสสได้เมื่อเขามาเป็นสสเขาไม่จำเป็นจะต้องทำตามที่เขาพูดหรือไม่จำเป็นต้องทำตามที่เขาปราศัยเลยเพราะประชาชนเลือกเขาเรียบร้อยแล้วอะไรเรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่แหละครับคือสิ่งที่เราต้องเอาออกมาแฉเราต้องเอาออกมาพูดกันอย่างที่บอกนะครับผมไม่ได้บอกนะครับผมไม่ได้การันตีว่าเป็นสสคนไหน แต่มันมีข่าวตามข่าวที่ออกมาว่ามีการพูดของสสบางคนพูดแบบนี้ผมก็เลยถามประชาชนว่าถ้าเกิดสสบางคนพูดแบบนี้คุณคิดว่าสสแบบนี้นะครับ จะสมควรเป็นสส ของเราไหม สมควรจะมาเป็นฝ่ายรัฐบาลเพื่อจัดตั้งรัฐบาลไหม อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือความจริงที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องดูดีๆและการที่วันนี้ผมบอกได้เลยครับว่าการจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ย้ำเอาไว้เสมอว่าการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ไม่ได้ที่จัดตั้งรัฐบาลช้าและจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ไม่ได้เป็นเพราะ8พรรคร่วม ไม่ได้เป็นเพราะพรรคก้าวไกล ไม่ได้เป็นเพราะพรรคเพื่อไทยหรือไม่ได้เป็นเพราะ6พรรคหรือไม่ได้เป็นเพราะ8พรรคร่วมนี้แต่เป็นเพราะสวนะครับขัดขวางขบวนการประชาธิปไตยของประชาชนนะครับและสวพวกนี้มาจากไหนเราก็รู้กันอยู่ย้ำเสมอว่าสวพวกนี้มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารแล้วสวเหล่านี้กำลังขัดขวางระบอบประชาธิปไตยของประชาชนที่ผ่านการเลือกตั้งทำให้นะครับเราไม่สามารถเลือกตั้งผ่านไปได้ทำให้เราไม่สามารถเลือกนายกผ่านไปได้และสส 188 คนตอนนี้นะครับไม่เคารพนะครับกติกาของการเลือกตั้ง ไม่เคารพผลของการเลือกตั้ง เพราะถ้าเกิดว่าเคารพกฎกติกาของการเลือกตั้ง และเคารพผลของการเลือกตั้ง ผลของการเลือกตั้งก็ออกมาแล้วว่านะครับ312 เสียงที่ประชาชนเลือกมาผ่านการเลือกตั้ง ผ่านการใช้งบประมาณเกือบ 6,000 ล้านบาทมาคือนะครับพรรคเพื่อไทยบวกพรรคก้าวไกลและอีก 6 พรรคจับมือได้ 312 เสียง เพื่อเตรียมตัวจัดตั้งรัฐบาล เพื่อเตรียมตัวที่จะไปเป็นรัฐบาล และฝั่ง 188 เสียง เมื่อคุณได้คะแนนเสียงส่วนน้อย คุณต้องเตรียมตัวเป็นฝ่ายค้าน แต่วันนี้นะครับแทนที่คุณจะทำให้ประเทศได้เดินต่อไปได้ทำให้ทุกอย่างเดินต่อไปได้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ เพราะว่าประชาชนเลือกมาแล้ว แต่คุณกำลังขัดขวางโดยไม่ยกมือสนับสนุนให้ฝั่งนี้จัดตั้งรัฐบาลได้ ให้แต่งเลือกนายกได้ ถามว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณไหมมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับเป็นสิทธิ์ของคุณ แต่ถ้าคุณมีจิตสำนึกนะครับว่าคุณน่ะเป็นสสที่มาจากการเลือกตั้ง คุณเคารพกติกาของการเลือกตั้ง คุณ เคารพกติกาของการเลือกตั้ง คุณยอมรับผลนะครับของการเลือกตั้งนะครับ คุณก็ต้องสนับสนุนให้เขาไปจัดตั้งรัฐบาล คุณต้องยกมือสนับสนุน นะครับไม่มีอะไรที่ไม่สนับสนุน แต่วันนี้คุณหาข้ออ้างสารพัดที่จะขัดขวางไม่ให้นะครับทางฝ่ายที่รวมคะแนนเสียงได้ 312 เสียงเนี่ยนะครับจัดตั้งรัฐบาลได้และเลือกนายกได้ นั่นแสดงว่าคุณเองไม่เคารพนะครับกฎกติกาการเลือกตั้ง คุณไม่เคารพผลการเลือกตั้งทั้งที่ตัวคุณเองมาจากการเลือกตั้งของประชาชนแท้ๆประชาชนก็ลองคิดเอาแล้วกันครับว่านักการเมืองและพรรคการเมืองที่ไม่เคารพกติกาของการเลือกตั้ง ไม่เคารพผลของการเลือกตั้งแบบนี้นะครับจะให้มาเป็นรัฐบาล จะให้มาจัดตั้งรัฐบาล จะให้มาเป็นรัฐบาลแล้วเพื่อบริหารประเทศมันจะทำได้หรือครับเอาแค่เคารพกฎกติกาของการเลือกตั้งเองเนี่ยนะครับ ทั้งที่ตัวเขามาจากการเลือกตั้งเขายังไม่เคารพกฎกติกาของการเลือกตั้งเขายังไม่เคารพผลของการเลือกตั้งเลย แล้วจะให้เขามาเป็นรัฐบาลเหรอครับมันไม่ได้คุ้มหรอกครับผมบอกเลยลองมองดีย้ำนะครับว่าวันนี้ผมออกมาพูดผมออกมาบอกผมออกมาวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้บอกให้ทุกคนมาเชื่อผม นะครับผมไม่ได้ให้ทุกคนมาเชื่อผมแต่ผมเพียงแค่ต้องการให้ทุกคนได้ฉุกคิดในมุมมองที่ผมคิดในมุมมองที่ผมพูดในมุมมองที่ผมวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ว่ามันใช่หรือเปล่าเพราะวันนี้ถ้าคุณอยากให้จัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วมีนายกโดยเร็วแล้วคุณไปทวงถามผิดคนไปทวงถามพรรคเพื่อไทยไปทวงถามก้าวไกลไปบีบพรรคก้าวไกลไปบีบพรรคเพื่อไทยไปบีบ8พรรคร่วมมันไม่ใช่เพราะคนที่ทำให้การจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เลือกนายกไม่ได้มันคือสวที่มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารและมันคือเพราะสสนะครับที่มาจากการเลือกของประชาชนไม่เคารพนะครับกติกาของการเลือกตั้งไม่เคารพผลของการเลือกตั้งต่างหาก พวกเหล่านี้ต่างหากที่เป็นคนขัดขวางทำให้การเลือกตั้งผ่านไปไม่ได้การให้จัดตั้งรัฐบาลผ่านไปไม่ได้การให้เลือกนายกผ่านไปไม่ได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือความจริงมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรขึ้นหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ